ในคลิปนี้นะครับผมจะแกล้งคนที่หนีตำรวจมาเหินใหญ่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะแกล้งใครได้หรือเปล่า มึงอยู่ไหนกันแล้วอ่ะ
ไปแล้ว
ไอ้กูได้เครื่องบิน
เออเนี่ยหน้าหน้า
เอ็มพีแล้วเพื่อน
เอาไอ้เหี้ยตกใจหมด
หน้าค่ายทหารอุ้ย
ไอ้เหี้ยมันไอ้เหี้ยแม่งไอ้สัตว์
ดีนั้นเปล่ากลางวันเป็นกลางเช้ากลางเช้าคืออะไรวะ
เหลือเจ็ดสิบละ กลางวันไปกลางคืน
ตีแพม
ก
ไอ้
โดนแล้ว
ลางเอ้า
กลางวันไปกลางเช้าเอ้ยกลางคืนไป
ไอ้เหี้ย
อุ้ย
มึงไม่ได้ออกวอแต่เฮียนี่ตายมึงมีใบชุบไหมน่ะ
ไอ้ควายเออ มึงไม่โง่เลยว่ะไอ้เหี้ย
ไอ้
มีใบชุบนะมึงมีไหม
ตกใจหมดไอ้สัตว์เอ้ย
มี
ตอนนี้มึงเห็น missile อยู่ตรงนี้ปะ
อะไรวะ
ไหนวะ
เนี่ยข้างหน้าเนี่ยมีปะ
ตรงไหน
ไม่เห็น
ไอไอไอตรงเนี้ยมึงมีมึงเห็น
ไม่เห็น
missile ตรงนี้ปะ
เออเออกูเห็นไอ้เล็กๆเนี่ยนะถัง
มึงเห็นใช่ไหมเอ็มเห็นปะ
เออเห็นเห็น
เหลืองๆอ่ะ
อันเนี้ยกูเอาไปด้วยมันเห็นปะเอ้ยภาพไม่ตรงกันวะ
มันเป็นถังออกซิเจนนี่เพื่อน
ไม่ใช่ถังออกซิเจนมันเป็นถังไอ้มันเป็น missile เนี่ยอันเนี้ยมึงเห็น missile ปะล่ะเนี่ย
เอออันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยพี่ตายเออกูเห็น
มึงเห็นนะเดี๋ยวดูถ้ากูเอาไปเนี่ยมึงจะเห็นภาพตรงกับกูปะ
อ่ะ เฮ้ยเฮ้ย
มึงเอาไปทำไมอ่ะ
ไปเอาไป
มึงมึงเห็นป่ะตอนนี้มึงเห็น missile มึงอยู่ตรงไหน
เห็นเห็นเห็นมันไหลมันไหลไปนู่นแล้วมันไหลไปหน้านู่นแล้ว
อยู่ตรงไหน อันนี้มึงเห็นอยู่หน้ารถกูอยู่ใช่ไหม
มึงเอาสเก็ตเอาอะไรดันได้ไหม เออ
เออ
เฮ้ยไอ้ภาพตรงกันเหรอ
เออเออ ใช่ถึงอยู่หน้ารถเราเนี่ยเนี่ยนะ
ปกติพ็อปแบบนี้ภาพจะไม่ตรงกันนะ
ไม่ไม่ไม่ ถ้ามันถ้ามันมาไกลๆมันจะไม่เห็นเว้ย
ใช่เหรอ
<laughs> กูว่าการใหญ่ใจต้องนิ่งด้วยนะ
เออมึง
มันจะเสียเวลาตอนที่มึงเอานี้ไปแหละไอ้ห่าอุ๊
ดันดันเรือขึ้นฝั่ง
มึงให้กูทำอะไร
มึงไม่เห็นพ็อปใช่ปะ
ไม่เห็นไม่เห็น
เออมึงจอดตรงนี้เลย เอาทำไมไม่ไฟลุกวะ
ไปไม่รู้
เบิร์นยางหน่อยดิ
ใช้ท่อมึงใช้ท่อ
เออเผาเลย อ่ามึงจอดตรงนั้นแหละมึงรอ
กูเห็นระเบิด
แต่ไอซิก้าไม่เป็นไร
ใช่
กูไม่เห็นระเบิด
ไอ้เหี้ยแผนล่มจม ล้มเลิก
รู้
ไอ้สัตว์
เหี้ย
<laughs> ไอ้เหี้ยกูเสียเวลาไปเท่าไหร่เนี่ยไอ้เหี้ย
เอ้ยทำตั้งนานไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์เอ้ย
เนี่ยมึงดูดิคนมันจะมาเหินใหญ่เวซิก้าไอเอ็มมันไม่รู้แผนเราคืออะไร
อืม
ป้า
ไม่รู้
ตำรวจคงงงว่าไอ้เหี้ยสองตัวนี้มาทำเหี้ยอะไรวะ
มาถึงแล้วเพื่อน
เออ
ไอเอ็ม
ว่าว่า
มึงมึงขับมาเหินใหญ่เลยปกติอ่ะขับมาเหินใหญ่เหมือนมึงจะหนีตำรวจอ่ะ
เหินหนีตำรวจอ่ะแบบมึงขับมาแบบหนีตำรวจอ่ะ
อ่ะมึงมาได้เลยมึงมาได้เลย เมื่อกี้มึงหลบกูใช่ปะ
อะไรอ่ะ เออกูหลบมึงอ่ะ
<laughs>
เอามึงจะให้เขาชนมึงเหรอ
ไม่ ไม่ให้ใครชนก็คือเราจะปิดเหินใหญ่ไงเราจะเอาเนี่ยเหมือนแบบมีแท่งปูนแท่งอะไรแบบบังอยู่อะใช่ปะปกติอะคนหนีตำรวจอะมันจะหลบอะไรที่มันบังอยู่แล้วใช่ปะล่ะ
จะให้เขาหลบ
อ่า
ถูกไหม
อ่าฮะ
ถูก
เออคือกูอ่ะจะให้อาซิก้าเป็นคนรอชุบถ้าหากเราโดนโดนมันชนตาย
อ๋อโดนชนตาย
แล้วมึงอะทำด้วยกับกูให้ปิดแบบปิดถนนไปเลยเว้ยแบบปิดเหินใหญ่ไปเลยอะแต่เมื่อกี้มึงยังแบบเลี้ยวเลี้ยวเหินได้ไงถ้าสองคนอาจจะปิดไปเลยอะใช่ปะล่ะ
อ๋อ
เข้าใจละเข้าใจละ
ปกติอ่ะคนปกติหนีตำรวจมันต้องมันต้องแบบพยายามจะไม่ชนอ่ะใช่ปะล่ะแต่เราจะมาแกล้งคนด้วยการแบบเราจะมากวนตีนแม่งแบบปิดเหินใหญ่ไปเลย
เหมือนเหมือนแบบเอา อ่าใช่ใช่
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว รอเหี้ย ไอ้เหี้ย
กูยูเอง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 
มาแล้วมาแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ย
บุ๊กเดียว
ไอ้เหี้ยนะเป๋ด้วยนะไอ้เหี้ยนะเป๋ด้วย
ไม่ดับ ไม่ดับขยับแจ็คไอ้เหี้ย
ไม่ได้พูดสักคำ กูเห็นแม่งปิวตกด้วยนะ
ไอ้เหี้ยมันมัน มันเบรกไม่ทันแล้วไง
ไม่มีให้เบรกแล้ว
ไอ้เหี้ยแล้วมันเป็นกูไอ้เหี้ยเอ้ย
ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ
ไม่ เราไม่เห็นภาพมันว่าอยู่ดีๆมันก็โผล่ขึ้นมาปลายสะพานด้วยสัตว์
เฮ้ยแต่เมื่อแต่เมื่อกี้มันเบรกอยู่นะแต่มันชนกูอ่ะ
มันเบรก
เออ
มันเบรก
มันเบรก
ใช่มัน
อยู่นะ
ไม่อยู่ไอ้เหี้ย
เบรก
เห็นปะ
เบรกไม่อยู่ไอ้สัตว์เอ้ยจิก้าลงจิก้า
ไอ้เหี้ยเอ้ย กูว่ามันเหมือนเรามาทดสอบ reflex เลยว่ะเข้าใจปะแบบ
ใช่
แบบการหักหลบอ่ะ
เออ
แต่เมื่อกี้มันยังแบบอันนี้
มันถ้ามัน ถ้ามันหักหลบมันก็โดนกูไง
เออใช่แต่เมื่อกี้มันแบบมันเบรกอยู่นะ ไอ้เหี้ย
เหมือนชั่วโมงไหนจะหลุดมาคันหนึ่งด้วย
เออจริง
เหี้ย
เหินยอดฮิตอะไรเหี้ยไม่มีใครมาเลยไอ้สัตว์เฮ้ยใครมาวะ
เฮ้ย
โหเหี้ยอะไรวะนะ
โหสัตว์น่ากลัวกว่าเฮียเมื่อกี้อีกถ้าเมื่อกี้ท่านี้นี่คือตายตายไม่พอไกลด้วยนะเนี่ย
เฮ้ยเหมือนมันจะลองเฮ้ยไอ้เหี้ยมันเฟี้ยวอ่ะมันล้อขวาว่ะเมื่อกี้
เออวะ
มันไต่ขวาว่ะ
เออแล้วมันไปโผล่นู่นได้ไงวะ
กูอีกแล้วไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ย
มึงจะมาคันหลังยังเสยอีกนะ
เออ
ไอตัวนี้ลักกี้ว่ะเอ็ม
กูงงว่ะ
ไอ้เหี้ยมันต้องเหินมันต้องเข้าเลนมันอยู่แล้ว
เออ
ไอ้เหี้ย
มันต้องเข้าเลนมึงอยู่แล้วไอ้เหี้ย
แล้วเมื่อกี้แบบ มันไม่คิดแม้แต่จะเบรกจะเหี้ยอะไร
กูไม่โดนได้ไงวะเมื่อกี้
เออเออ
เลยอ่ะ
ไอ้คันแรกไอ้คันแรกไปกูยังตกใจอยู่นะตำรวจตามมาเออตำรวจก็ยังผ่านไปเอาไอ้
เออ
ตำรวจเกือบชนกูเมื่อกี้ไอ้สัตว์
เหี้ยคันสุดท้ายแม่ง ไอ้คันสุดท้ายอะเอาเต็มเต็มเลย
ไอ้สัตว์เอ้ยมาจากไหนวะ
มึงไม่ตายเหรอ
ฮะ
มึงไม่ตายเหรอ
ไม่ตายเลือดลดเฉย
ไม่มีคนมาไอ้เหี้ย
มามามา
ๆเฮ้ยมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มาแล้วมาแล้ว
มาเร็ว เดี๋ยวเรามาเรียกไอ้ตัวเดิม
เสียงไม่ตัด ไม่ดับขยับแจ๊ค เฮ้ยศพมันอยู่หน้านี่ไว้
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์
เอาเอาอีกเออกด
เอ้า
ไม่เป็นไร
ไอ้เหี้ยมันไม่หลบเลยเหรอวะ
เดี๋ยวจ่ายมาเลยห้าพันเอ็มได้เงินแล้วเพื่อน
ไม่พวกมึงไม่เล่นพวกมึงบอกไว้ confirm ไม่ไม่จ่าย
เนี่ยกูบอกกูบอกแล้วไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยจี
เอ้ย เอ็มมันไม่จ่าย เฮ้ยนี่มันคือรถหนีด้วยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยจีดีแม่ง
นี่กูฉลาด
ไม่หลบเลยศาสตร์ไอ้เหี้ยอุ้มกูหน่อย
เฮ้ย
เอ้ยมาเอ้ยมา
มึงมึงลองยืนไว้ตรงนั้นที่กูอยากรู้อ่ะกูขับมามันเป็นไงวะเฮีย
พอดีพอดี
โอ้ เออว่ะเพื่อน เป็นกูกูขับมากูก็ชนว่ะ
ไม่เห็นใช่ไหม
กูบอกแล้วไอ้เหี้ย
เป็นกูกูขับมากูก็ชนไอ้เหี้ย
มันไม่เห็น
ไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ
อยู่ดีๆก็ฉลามเฉยเลยเฮ้ย เชี่ยอะไรเนี่ย
เออว่ะ เออว่ะ
กู
เออว่ะไอ้เหี้ย
ปิด
มึงเอางี้เลยเหรอ
เอ้ยไม่ไม่อีกคนอะไอเอ็มพอไอไอซิก้ามึงทำเดี๋ยวกูไปดูให้เดี๋ยวกูดูให้ ไอเนี่ยไออะไรนะมันเรียกว่าท่าเนี่ยท่าสองอะเต้นท่าสองอะ เออ ไอใคร
ล่าสุดทางเข้าละ
ใครอยู่ซ้ายมึงขยับซ้ายหน่อยใครอยู่ซ้ายขยับซ้ายหน่อยเออปิดเลยปิดเลย ไม่ไม่ไม่หันตรงตรงหันตรงตรง
เอ๊ะแต่กูจะไม่เห็นข้างหลังนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูดูให้เพื่อน
ปวดฉี่ว่ะเหี้ย
เออมึงไม่ต้องทำอะไรมึงยืนไว้มึงไปเลย
มึงปวดฉี่เหรอกูปวดขี้เหี้ย ไอ้สัส
เฮีย
กูจะมาทรมานเลย
มา
เฮียมันมันหลบอยู่นะเว้ยมันหลบอยู่
หลบมันหลบ
มันหลบแต่มันไต่ไอ้ตำรวจทำอะไรอะ
สวัสดีครับคุณตำรวจ สวัสดีครับคุณตำรวจ อะไรคุณตำรวจผมมาเต้น ผมมาเต้นฉลามเฉย
ใช่เหรอ
ๆใช่ผมมาเต้นฉลามเฉย
จับได้ จับเลยได้ไหม
ๆจับอะไรคุณตำรวจผมไม่เกี่ยว
มีรถไปมีรถไปฮัลโหล
ใช่เหรอ
เออมีรถไปมีรถไปไปเหินใหญ่หรือเปล่าโอ้โหเฮียหลอกตำรวจ
ไหนวะ
เฮ้ยยังยังไปเหินใหญ่ไปเหินใหญ่
มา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 
มาอยู่มาอยู่
มาแล้ว
เฮียมันหลบมันมันไต่ขอบ เฮีย
ตำรวจไต่ตามไอ้เหี้ย
เฮียมันไต่ขอบลงเลยว่ะ
มันไต่ขอบลงไป ไอ้เหี้ย อีกคันเพื่อนอีกคันเพื่อนอีกคัน โอ้แต่อีกคันไม่น่าถึงมึงว่ะไอ้เหี้ยรถมันแบบล้อแตกอะเพื่อน
อ๋อ
ไปไปอยู่นะมันไปอยู่นะมันไปอยู่ไปอยู่
เออ เห็นเห็นเห็น ไต่มันไต่
ใครใครโดน
สวยกูแล้วเพื่อน
ไอ้โดนมา
อีร้อน
แล้วพอใครวิ่งไม่รู้วะ
อีร้อนอะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเข้ามา อีร้อนอะกูบอกเลยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
ไอ้สิก้ามึงจะไม่แย่นะ
กูวิ่งหนี มันชนกูไอ้
เฮ้ยมึงทำอะไรอ่ะมึงเอาพอปออกดิ
ทำไมมันโดนจับหรอมันโดนจับหรอ
ไม่โดนไม่โดน
มันโดนจับหรอ
ไม่โดนไม่โดน
แล้วพอมึงมันพอมึงมีอยู่อ่ะ
เอาแล้วทำไมมันซ่อมหรอมันขอซ่อมหรือว่าอะไร
ขอซ่อม
ไม่รู้
มาขอซ่อม
ใช่หรอมันขอซ่อมได้หรอ
เออ มันตำรวจชนไง
น่าจะได้มั้ง
อ๋อตำรวจชนมา